บทสวดที่สิบสาม บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมมิตวาสาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตโขสรเนสะสมาลัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะละพิยุชชิตะสัพพะตะลัตติง โคลัมปนาลวกมัคคะทะยักขัง ขันตีสุทันทะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะมะสนีวะสุทาลุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกขิตตะคะ ขมติหัตถสุทาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัฏฐมุทะลังอิวะคัพภินียา จินจายะทุตถวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตามนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะทมาปยันโต อินทูปเสทวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขหะทิฏฐิภุชะเคนะสุทัฏฐหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินาทิเนสลเตมะตันที หิตวานะเนกวิธิธานิจุปัทถวานิ โมกขังสุขัง อธิคะเมยะ นะโร สปัญโญ มหาการุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโหนตุเตชยมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒวัฒโก เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปะโมทติ สุนักขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุหิตัง สุขโนสุมุตหุโตจะสุยิฏฐังพมมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินา ปทักขินานิกัตวาลพันธัตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต